น้องลูกค้าเรื่องมากมีไหมคะ พี่ไม่เรื่องมากใช่ไหม
เรื่องมากกว่าพี่ก็มีค่ะ
แสดงว่าพี่เรื่องมากเหรอ หนูคะหนูกำลังว่าลูกค้านะคะ
<laughs>
หนูถ้าพี่ออกไปนี่บ่าวจะจีบพี่เลยก่อนพี่ทาสีเล็บเนี่ย
ใช่ค่ะวิ่งตามเลยค่ะ
อืม
พี่ไปเหยียบเท้าเขาหรือเปล่า
หนูเล่นมุกอีกแล้วนะคะ
ที่วิ่งตามใจแต่เจ้านี่กัน
กลัวเขาจะเอิ้นหนูไงว่าพี่ความสวยของพี่เป็นบาปอะไรอย่างเงี้ย
เออมันมีตัวกะ
อืม
หมายเขาต้องเอาเล็บหลอกๆผู้ชาย
ปีมันฮ้อนมาก่อน มันฮ้อนก่อน
มูจกอะไร
ปิ้งปลาบ้วงซุปหมดอะไร แต่จริงๆแล้วนะอุปกรณ์ตรงนี้ไม่เหมาะกับการเอามาอบเล็บหนู หนูต้องเอาไปทำที่ใส่ปลาบ้วงค่ะ
อืม
เอาอุ่นคนนึงอยาก
ไม่หรอกหิวแหละ
หิวละ
หิวใช่ไหม
หิวใช่ไหม
ปีอยากกินข้าวกะ
รู้ทันนี่ละ
การกินเส้นขนมเส้นเส้นไป2 กิโลเออ
น้องลูกค้าเยอะไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ
พี่เห็นมีสองคน
ก็ที่พี่ไม่เห็นอีกอะค่ะ
เปิดก็เข้าเข้าออกออกกับปี
แต่วันเหลือเอาเข้ามา
แล้วเราเปิดกี่โมงคะหนู
เปิด10 โมงค่ะ
ปิดกี่โมงคะ
ปิด2 ทุ่มค่ะ
แล้วไม่หยุดเลยเหรอคะ
ไม่หยุดค่ะ
พี่โอเด็ตทาสีอะไรครับ
ตอนนี้จะเอาเป็นแบบ LGBT ค่ะสีรุ้งค่ะ
จะสื่อถึง
สื่อถึงความหลากหลายทางเพศค่ะ
อือหือเนาะไหนไหนว่าแอปปะบ้วง
แอปปะบ้วงเจ้าอันนี้คือแอปปะบ้วงนะคะไม่ใช่ที่อบเล็บค่ะเพราะเรามีความสวยงาม ที่สำคัญน่ะ
อืม
น้องพี่เริ่มไม่มั่นใจแล้วอ่ะ
ทำไมเหรอ
พี่ว่าถ้าผู้ชายจะจีบเราไม่ใช่เพราะเล็บแล้วล่ะ
เพราะอะไรเหรอ
เงาหน้า ใช่ไหมคะ
นี่น่ะเป็นเงาหน้าถ้าเงาหน้าเนี่ยจะลำบากเลย
ต้องเอาผัวมาเฝ้าอย่างนี้นะ
แรงอ่ะ
<laughs> โอเคครับ